สวัสดีครับ ผมนายเทพฤทธิ์ชัยบุตรครับ นักศึกษาสาขาวิศวกรรมพลังงาน วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามครับ วันนี้ครับผมจะมาเสนอ นวัตกรรมลดมลพิษทางอากาศครับและเครื่องที่อยู่ด้านข้างผมนี้นะครับ มีชื่อว่า Air Treatment Hub ครับ หรือสถานีบำบัดอากาศนั่นเองครับ เครื่องนี้นะครับ จะทำการสเปรย์น้ำเป็นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนครับ จะสามารถตรวจจับฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ครับ โดยเครื่องนี้นะครับจะสามารถบำบัดอากาศได้มากกว่า 1,500 ตารางเมตรต่อชั่วโมงครับ หรือเอาง่ายๆก็คือ จะสามารถผลิตอากาศบริสุทธิ์พอสำหรับคน 2,700 คนครับ มีระบบโอโซนเพื่อกำจัดเชื้อโรคจากอากาศ และน้ำก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยครับ เครื่องนี้จะสามารถประหยัดพลังงาน เพราะใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากภายนอกครับสำหรับเครื่องนี้จะเหมาะสำหรับการตั้งอยู่กลางสี่แยก หรืองานอีเวนต์กลางแจ้งต่างๆ ที่มีสภาพมลภาวะทางอากาศ เพราะว่าเครื่องนี้ใช้โซลาร์เซลล์ในการผลิตพลังงาน เพื่อทดแทนพลังงานไฟฟ้าครับ